เฮ้ยแกเมื่อวานนะใส่ทองของ ST.Jewelry ไปงานเลี้ยงอ่ะบอกคนอื่นว่าเป็นทองปลอมยังไม่มีใครเชื่อเลย ทุกคนบอกว่าเหมือนทองจริงมากๆ งานที่เหมือนทองคำแท้แบบนี้นะจ๊ะต้อง ST.Jewelry เท่านั้น เพราะเราชุบด้วยทองคำแท้ แต่ต้องดูดีๆนะ ตอนนี้ร้านที่ขายทองปลอมใน TikTok เนี่ยทุกร้านบอกว่าชุบทองเหมือนกันหมดเลย แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าร้านไหนขายงานชุบทองคำแท้จริงๆ ลองถามร้านก็ดูก็ได้ครับว่าชุบทองคำแท้พิสูจน์ได้หรือเปล่า หรือว่าพูดเป็นอย่างเดียว แต่ ST.Jewelry พิสูจน์ได้เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู รูปนี้คือผล test เปอร์เซ็นต์ทองจะเอาไป test เปอร์เซ็นต์ทองให้แล้วสินค้าของเราชุบทองคำแท้ต้องเจอทองคำใช่ไหม เอ ยู คือตัวย่อของแร่ทองคำนั่นหมายความว่าในผล test เนี่ยเจอทองคำที่ชิ้นงานของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นสั่งงาน ST.Jewelry เอาไปใส่บอกได้เลยว่าบอกคนอื่นยังไม่มีใครเชื่อเลยว่าเราใส่ทองปลอม มีแต่คนเชื่อว่าเราใส่ทองจริง เพราะมันเหมือนทองจริงจนแยกไม่ออกนะจ๊ะ วันนี้เรามีโปรพิเศษให้พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ flash sale ส่วนลดมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์มีคูปองลดให้ด้วยนะครับ ทุกคำสั่งซื้อเลย และก็มีตะขอให้ด้วยถ้าสั่งซื้อสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือ สินค้าเรามีทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนจี้เอาแบบครบเซตไปเลยก็ได้นะจ๊ะ แต่สินค้าจากโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดใครช้าอดได้นะจ๊ะราคาพิเศษเนี้ย